โป๊บน้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวา
Charming Chiang Mai Flower Festival
ไอศครีมช็อกโกแลตหน้าตาเหมือนมูโทสโมย่าคิ้วโค้งยิ้มเปียบถูกอยู่นี่
2024. มนต์เสน่ห์เชียงใหม่ เมืองดอกไม้งาม
เมตตี้ยิ้มสวยๆ
ดูไฟดู
ไอศครีมช็อกโกแลต
หมดละ
หน้าโมย่าการจะไปหมดแล้ว
เบาๆ
ดูเหมือน AKE สีส้มไปแล้ว
สวยป่ะดูดิ
สวยค่ะ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์ นี่เอนี่โบลิ่งมีสายอีวีเดมที่15กับสุพิชยากำลังเล่นสไลเดอร์
ไม่ต้องพากไม่ต้องพาก ดูไฟก่อน
ตี้ มีความสุขจริงๆ เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้าย
เบาๆดิ
เด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนเกาะฟรุตตี้บาโมส้มเปียบ เด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้าทำเหมือนเกาะฟรุตตี้ซ้อนทับทิมเปียบ ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงกรี๊ด เด็กผู้หญิงกรี๊ดน่ารักได้เสียงผู้ชายกรี๊ด
ไม่ต้องพาก
เด็กผู้ชายกรี๊ดไม่น่ารัก เด็กผู้ชายแปลงร่างเป็นนางมารร้าย
บอกว่าไม่ต้องพากไงเดี๋ยวมันจุดพลุอ่ะ
เด็กผู้ชายนั้นมันรถปันปัน
มือทำดีๆมือสองมือจับไว้
อันนี้ทำแพงไง หรือว่าเราต้องไปดูข้างนอก เปิดด้านตาได้
ตามไประวังนะจะจุดพลุ
โป๊บน้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวา โป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินค่ะ ไลล่าแพรวาไม่กินค่ะ
ดูสีน้ำเงินดู
ไอศครีมช็อกโกแลตหน้าตาเหมือนมูโทสโมย่าคิ้วโค้งยิ้มเปียบ ไฟหน้าอก คอตกยิ้มเปียบถูกอยู่นี่15วุ้นแล้วอยากเป็น AKE ตัวสีส้มถูกแล้ว
ตุ่ม
ป๊บน้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวา
มือนิ่งๆเอาไว้สองมือ
มิตตี้พูดได้
พูดเบาๆดูตรงนั้นด้วย
เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ว เด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนเกาะฟรุตตี้บาร์มอนส้มเปียบ
เงียบเงียบเงียบ
เด็กผู้หญิงนางฟ้า
ข้างหลังก็ไม่รู้เรื่องอะมึง
ทำเหมือนเกาะฟรุตตี้ซอสทับทิมเปียบ
ระวังระวัง เก่ง
โป๊ะน้องเอ๋กินผักน้องไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินทุกอย่างค่ะโป๊ะน้องเอ๋ที่ไม่อยากกินผักโป๊ะทำไมถ่ายไม่ออกละจ๊ะไลล่าแค่ว่าไม่กินผัก
เอาไหนบอกจะดูพลุไง
แต่แพรว่าไม่สนใจฟังกลับร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดัง
ไม่ต้องอุดหูคือมือถือดีๆมือ
แพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรกินแต่ไก่ทอดไลล่า ไม่อ๋อ
สวยป่ะ
<laughs> ไลล่าเป็นเวฟ น้ำพุ สวยมากดอกไม้ไฟก็สวยมาก
ดูก่อนดี ตุ้ม
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์ นี่เอนี่บอนนี่ใส่นี่สไลเดอร์ เด็กผู้ชายน่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเด็กผู้ชายเป็นสิงโตเด็กผู้ชายเป็นสิงโตเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายแปลงร่างเป็นนางมารร้าย
จับดีๆจับดีๆ iPad อ่ะ ปากไม่ต้องพูด
เด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายนั้นมันรถมัน
ดูไปที่แสงไฟ
อันนี้ธนาคารไง มันเป็นสแกนนี่นี่เบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
เดี๋ยวมีจุดพลุอีกนะ
ค่ะ นิดเดียวพูดได้ค่ะ
เอามือจับไว้ดีๆ
ไอศครีมช็อกโกแลต อันนั้นมันคือโทสโมยาคิ้วโค้งยิ้มเปียบ ไขว้หน้าอก คอตกยิ้มเปียบ
จุดพลุจุดพลุ
เริ่ม ทำแบบนี้แก่เลขอะไร ทำแบบนี้ ทายเลขอะไร ไอศครีมช็อกโกแลตเหมือนหุ่นโทสโมยาคิ้วโค้งยิ้มเปียบ ไขว้หน้าอก คอตก ยิ้มเปียบ ถูกต้อง อยู่นี่ ทำแบบนี้
มือจับนิ่งๆเออ
เธอยิ้มสวยๆ มิเก้ผู้น่ารัก
มือไม่ต้องสั่นดิมึงจะสั่นตัวทำไมล่ะ
ไอศครีมช็อกโกแลตหน้าตาเหมือนคุณโทสโมยาคิ้วโค้งยิ้มเปียบ ไว้หน้าอก คอตก ยิ้มเปียบ
เออเดี๋ยวลูกไฟ
อยู่นี่ ทำแบบนี้ยิ้มแล้วน่ารัก เกิดอะไรขึ้นล่ะ มิเก้พูด ไอศครีมช็อกโกแลต หน้าตาเหมือนคุณโทสโมยาเปียบเลยค่ะ
จุดพลุจุดพลุมือสองมือ
ไอศครีมช็อกโกแลตเหมือนคุณโทสโมยาคิ้วโค้งยิ้มเปียบ ไว้หน้าอก คอตกยิ้มเปียบถูกอยู่นี่ ยิ้มสวยๆ ทำแบบนี้เริ่ม
ฝั่งนู้นนี่ฝั่งนู้น ระวังจุดพลุ
ทำแบบนี้เริ่ม ทำแบบนี้ชนะจริงๆ เกิดอะไรขึ้นล่ะ
มือถือนิ่งๆ
ไอศครีมช็อกโกแลตหน้าตาเหมือนคุณโทสโมยาคิ้วโค้งยิ้มเปียบ ไว้หน้าอกคอตกยิ้มเปียบ ถูกอยู่นี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไอศครีมช็อกโกแลตหน้าไอโมย่าเปียบเลียนแบบ Illustration of a Great Sad Cartoon Great Cartoon Great Sad เปียบถูกอยู่นี่ ทำแบบนี้ยิ้มสวยๆยิ้ม
จุดพลุจุดพลุ จุดพลุแล้วนะ
เริ่ม เธอเริ่มยิ้ม ไอศครีมช็อกโกแลตหน้าไอโมย่าเปียวเลยค่ะถูกอยู่นี่
จุดพลุ
ทำที่สวยด้วยอีแต่กิ้วมาแล้ว เหมือนอยากแจกของขวัญอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้แบบนี้ ใหญ่แต่หน้าตาเหมือนลูกค้าสีขาเดียว เราแค่เดียว ขอให้ลงแปลงที่เด็กเดินที่หัวโลกแจ๊จ๋า ระเบิดดาวพันไป และตัวตามแมลงสาบหน้าตาเหมือนมีการรับ มาถูก กับการทำไมแค่นั้นแจ๊จ๋า
หมด ชุดใหญ่ชุดใหญ่ ยัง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 เดี๋ยวมีชุดใหญ่
เดี๋ยวมีชุดใหญ่อีก